พอเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ นำมาขึ้นหุ่นดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เรานำมาขึ้นหุ่นดูนะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะเป็น ลิ้นอยู่ด้านในนะคะ เวลาที่เราเย็บมาอย่างนี้เนาะนี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น กระดุมห่วงมาแบบนี้นะคะ มาแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ คอตามแบบนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยตั้งๆเยอะๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะ แบบนี้นะคะ เป็นคอวีแบบนี้นะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็จะตั้งๆแบบนี้แหละ ด้านหลังก็ดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ พอเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าข้างนะคะ เราก็ไปเข้าข้าง เข้าข้างเสร็จแล้วเราก็จะเข้าแขนได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเนาไว้ก่อน ก็ใช้เข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ เข็มหมุดกัดไว้ก่อน แล้วค่อยไปเนา ชิ้นนี้นะคะ เราก็จะพับ มันจะตรงกับเส้นไหล่พอดีนะคะ ชิ้นนี้นะ เนี่ยนะคะ เป็นรอยที่เราเย็บไว้ เขาจะพับตรงกับเส้นไหล่พอดีเลย นะชนกับเส้นไหล่แบบนี้เลย แล้วก็ไม่ให้ตึงไม่ให้ล้างนะคะ การที่เราเนาไว้อย่างนี้เราจะได้รู้ว่างานตึงงานล้างไหมนะคะ เราต้องเนาไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็มาพับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะพับสอย ก็ได้ หรือจะพับเย็บเลยก็ได้นะคะ ก็เพราะมุมนี้เราเย็บไว้แล้วเนาะเป็นรอยเย็บไว้แล้ว เมื่อเราพับนะคะเขาก็จะปิดตรงนี้พอดีนะคะ ปิดเส้นนี้พอดี พับให้เขาปิดเส้นนี้เลย แบบนี้ สาบฝั่งนี้ก็จะใหญ่ๆนิดนึง ถ้าเราไม่ตัดให้ใหญ่เท่านี้เราก็ตัดออกอีกก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้ตัดไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวเอง <laughs> ทีนี้ก็ใช้ได้เนาๆไว้ได้เลยนะคะ ใช้ได้เนาๆไว้ได้เลย นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรียบๆแบบนี้ ด้านนอกจะตึง ด้านนอกจะตึงไม่สวย เราอย่าให้เขาล้างนะคะ เราต้องให้ด้านนอกเขาแบบพอดีพอดี หรือว่าหย่อนหย่อนนิดนึงนะคะ ด้านในหย่อนหย่อนนิดนึง ด้านนอกก็จะพอดี พอเนาเสร็จเรียบร้อย เราก็ไป นี่นะคะ เราเนาเสร็จเรียบร้อย ใส่สาบเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปเข้าข้างเลยนะคะ เข้าข้างเลย แล้วเราก็มาจับจีบนะคะ จับจีบตัวนี้เป็นตัวกลางหัวแขน แล้วก็มาจับจีบตรงหัวแขนเพื่อที่จะเย็บจีบนะคะ เราจับไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้ ตรงหัวแขนนิดนึง ไว้อย่างนี้นะคะ ให้เรากระตุกนิดนึง กระตุกพร้อมกัน จับพร้อมกันทั้งสองเส้นนะคะ แล้วก็กระตุกนะคะ ก็กระตุกแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เย็บท้องแขนเลยนะคะ แล้วเราก็ไปโค้งนะคะ วงแขน แล้วก็รีดแบ นะคะ รีดแบเสร็จแล้วก็พับแขนข้างล่างเนาขึ้นไปนะคะ ทีนี้เราก็จะไปใส่แขนเสื้อเลยนะคะ แขนเสื้อ เราก็เย็บท้องแขนอะไรเสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็พับชายแขนเสื้อนะคะ พับชายแขนเสื้อเนาไว้แบบนี้ก่อน ทั้งสองข้าง ทั้งสองข้าง แล้วเราก็ ไปเย็บชายเสื้อนะคะ เรารีดชายเสื้อขึ้นมาแล้ว เราก็ไปเย็บชายเสื้อเหมือนกับทุกตัวที่เราเย็บ ก็ดึงด้ายเนารีด เราจะเย็บให้ตรงกับเส้นนี้ แต่ด้านเนี้ยเขาจะขึ้นมาอีกประมาณครึ่งเซนนะคะ 0.5 เซน นะคะ แต่เราจะดึงเส้นนี้ให้มาหาจุดนี้นะคะ เหมือนทุกตัวที่พาทำนะคะ ในกรณีที่ชายเสื้อของเราเสื้อของเราเป็นกระดุมหน้า เราจะพับแบบนี้นะคะ พับสาบมาแบบนี้ ตัดออก ตัวนี้เราก็ตัดช่วงนี้นะคะตัดช่วงนี้ เพื่อที่เขาจะไม่หนาเกินไป แล้วก็เอาเก็บไว้แค่นี้นะคะตรงนี้เก็บไว้แค่นี้เสร็จแล้วเราก็ พับคืนมานะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะงานก็จะเป็นแบบนี้เนาะ งานก็จะเป็นแบบนี้เราไม่ต้องไปพับสอยหมดเพราะว่าผ้าหนาไม่สวยนะคะ เย็บแบบนี้จะสวยกว่าแล้วเราก็มาพับสอยเอา ให้หย่อนหย่อนนิดนึงไม่เป็นไรด้านนอกเขาจะสวยแต่ถ้าข้างในตึงด้านนอกจะ เป็นเหมือนผ้าลังนะคะผ้าลังผ้าบิด เราเนาไว้ก่อนเลยนะคะก่อนที่เราจะไปใส่แขน เรียบร้อยนะคะพับชายเรียบร้อยแล้วเนาะ คอก็เป็นแบบนี้เราก็มาใส่แขนกันเลยนะคะแขนที่เรามาร์กไว้ ตรงกากบาทนี่ก็คือชิ้นข้างนี้นะคะจะอยู่ด้านหน้า กากบาทของด้านนี้ก็จะอยู่ด้านนี้นะคะเราก็เริ่มเนาแขนกันเลยนะคะก็เอาตรงกลางตรงนี้นะคะให้อยู่ตรงกลางแขนของเรานะคะกลางแขนของเรา เรียบร้อยนะคะเราเข้าแขนเรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราก็จะใส่ฟองน้ำหนุนขึ้นมานะคะ แล้วก็เย็บกินเข้ามานะคะประมาณ1ตีนผีนะคะ1ตีนผีนะคะกินฟองน้ำเย็บกินฟองน้ำเข้ามา เราก็ตัดนะคะตัดฟองน้ำประมาณนี้ถ้าเราไม่มีฟองน้ำเราก็ตัดเป็นผ้าแก้วแข็งก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะประมาณ 13 ถึง 15 เซนนะคะ อันนี้5เซนนะคะ5เซน5เซนไปโค้งหรือเวลาที่เราใส่เขาจะได้ยืดหยุ่น เนี่ยนะคะวางกับผ้าเฉลียงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะก็เป็นแบบนี้เนาะทีนี้เราก็จะมาใส่นะคะเราจะมาใส่กับ ข้างแขนของเรา ตรงหัวแขนของเรานะคะ แล้วก็ใช้ ชิ้นนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านโค้งนะคะเราเอาด้านโค้งๆเนี่ยวางใส่ตรงนี้นะคะใส่ตรงนี้พอดีนะคะ นี่นะคะ วางอย่างนี้นะคะวางแบบนี้ นะคะ จะเย็บด้านไหนก็ได้ที่เราถนัด เดี๋ยวขอเย็บด้านนี้นะคะขอเย็บด้านนี้ที่ถนัดแล้วกันเนาะ นั่นนะคะเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตรงนี้ ทีนี้เราก็จะกลับมาด้านนี้ กลับมาด้านนี้เขาก็จะตั้งขึ้นแบบนี้ค่ะ ตั้งขึ้นแบบนี้ ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ฟองน้ำก็จะตั้งขึ้นแบบนี้เนาะ ตรงหัวแขน หัวไหล่เรา วิธีเจาะจุดรังดุมนะคะ รังดุมของเรา เราก็วัดตรงลิ้นนะคะ ลิ้นตรงนี้เนี่ย เขาอยู่ที่5 เซนนะคะ นิดๆนะคะ แล้วก็5 เซนนิดๆนะคะ แล้วก็ขีดไว้ก่อน ใช้ชอล์กขีดไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ จับด้านนี้นะคะ เขาจะเท่ากันพอดีเลยนะคะ ด้านนี้คือริมตรงเนี้ยนะคะ จะเท่ากันกับตรงนี้นะคะ แต่กระดุมจะเลยมา กระดุมจะเลยออกมา ขอก็จุดเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ จุดเข้ามาตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้จุดรังดุมประมาณนี้ของเรา กระดุม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มา ติดกันนะคะ นี่ พอเราจุดตรงนี้แล้ว เพราะว่าเราเวลาเราจุดเนี่ย เราจะต้องจุดตรง จุดแบบว่า พอดีอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าไปจุดตรงกลาง ถ้าจุดตรงกลาง เวลาที่เขาเลื่อนไปเขาก็จะขยับไปอีก แต่เราจะต้องจุดตรงริมของห่วงตรงนี้ นะคะ จุดตรงริมของห่วง แล้วเวลาที่ตรงนี้ดึงไปเนี่ย เขาดึงเม็ดกระดุมไปเนี่ย เขาก็จะได้อยู่พอดีเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ